กับกับก่อนเซฟไปได้กว่า
สบายดีสบายดีตอนสวยเมื่อนี้วันพุธพี่น้อง
นี่นะพวก ประมาณ ทั่วประเทศลาวสวรรค์เขตก็มุกดาหารเลย
พี่ได้
แม่นั่น
สาว แพงมาสอดพี่ได้พี่น้องเมื่อนี้
บ่ได้ไล่คอนมันไหน
ฮะ
มาแบบกระทันหัน
บ่ได้ไล่อื่นไล่เบิดเขาไล่เบิด
มาแบบบ่ได้ตั้งใจตั้งโต
รวมหมดมันรวมหมดทั้ง แต่อาคาร
โอ้แม่
อาคารนั้นนั่นตกอยู่
ที่แม่ตัวนี้
เมื่อนี้จุดประสงค์เราเดินทางไปนี่ไปมุกเนาะพี่น้อง
สองร้อยสอง สองพันสองร้อยเมตร
พาพระอาจารย์จอยไปตรวจโรค
เซ่กับว่ายาว
อยู่สวรรค์เขากว้างกว่าหมู่หมด
จนบ่ได้เตรียมเครื่องเตรียมของจนบ่ได้เตรียมหยังเนาะไปผากพี่น้องทาง
ห้องลงมาเป็นขมวล
ทางไทยนี่นะมุกดาหารเฮานี่
ขมวลกับพันไป
มีเอื้อยหักอยู่ บ่ได้หยังไปผากเพิ่นซับ
เอาหยัง
ปลาปลานี่กระช่างป่าน่ะ
ปลานิล เออปลากระชัง
ไปเอาพูดแล้วปลาชะโน
มาหอดกลางมันก็บ่กว้างปานนั้น
มันบอกคือทางใจแล้วเขียน
มาหาคนพี่น้องเอ้ย
ไปกว้างแต่อยู่ดอนโค้ง
บ้านห้วยม่วงสอง
ความไปหาเมืองมุ่นกว้าง
สาวแพงป้าเมาพระอาจารย์จอยอยู่ทางหน้าปะ
เอาบุญทันนี่ควร บักไง คือข้อความมัน
จักโมงเนาะคือยังเป็นหมอกกุนัวอยู่
น้อยเก้าโมงสิบโมง
โอ้
แดดแดดแดดถึงไอ้น้ำมันแบบนั้นนะ
ยังเป็นหมอกอยู่ ฮะ
ไอ้น้ำของเขามันขึ้นแล้วมันแดดแน่
อ๋อไอ้น้ำคลองมันละ โอ
ละเขาเรียก้ว่าไอ้น้ำมันค่อยๆขึ้น
แนวนั้นเนาะ โดยโดย
มันแดดแดดเขาซองใส่มันก็มั่วแบบนั้นแหละ
เพราะว่า
อืมเห็ดกุนัวอยู่
ตาเหือนะ ตาเหือโดยสารเนี่ย คุณนะ
อันนี้น่ะที่แม่ตัวนั้น
มื้อนี้
เรามีเรือโดยสาร
ไปง่ายมาง่ายอยู่พี่น้องเหมารถ
แม่นแม่นตัวนั้นแหละ
พูดแล้ว
เหมารถตู้ไปส่วนโตไปเลยเนาะ มันจังบ่ต้องเสียเวลาว่าซะ
เป็นไปครับ
อดข้าวอดน้ำได้พี่น้องเอ้ยไปหาหมอนี่
สบายดี
เพื่อสิได้ไป เจาะเลือดเนาะ เจาะเลือด หาโรคแล้วไปกินข้าวมันก็ห่วย มันก็ออกบ่เบิดเนาะพี่น้อง ตามที่หมอเพิ่นบอกเขาสิตรวจเลือดตรวจหยังนะห้ามกินข้าวว่าซะ กินแต่น้ำน้ำกินได้เนาะ
ก็เป็นอนามัย
ไปโรงพยาบาลมุกอินเตอร์พี่น้อง เป็นบ่ส่วงบ่เซานี่ล่ะเป็นกับเรื่องหายใจ เมื่อยหายใจไอไอแล้วก็เจ็บเบิด
ไอ
ที่เคยพาไปแต่กี้พวกก็พอทุเลามา บ่บ่หายขาดฮะ เฮาก็เลยมาหม้องทันสมัยกว่าเก่าว่าซั่น อินเตอร์ไปเลยพี่น้อง
เขาขายตลาดอินโดนีเซีย
รอฟังผลตรวจเด้อว่าเพิ่นเป็นหยังกันแน่เนาะ ตอนนั้นก็อยากเกี่ยวกับปอดแน่ช่วง
พระอาจารย์ก็คิดน้ำปอด
ยาว
กวดอยู่
พระอาจารย์คิดน้ำปอดอยู่
กวดอยู่ที่สว่างนี่
โอ้ยกวด
หลายบ่อนไปเอ่อ
กวดบ่เห็น
ตอนน่ะตอนน่ะก็พาไปบ่อนน่ะเด้คลินิกลาวเวียดก็เพิ่นก็สันนิษฐานว่าคล้ายๆปอดมันมีแนวมันจะคือไม้ขวางไว้เนาะเอื้อย
เล็กเล็ก
ว่า
จะคือเหล็ก
เพิ่นว่าจะคือเล็กเพิ่นเว้าสิได้
จะคือเหล็กขวางไว้ในปอดนะ
เอาเล็กเข่าบ่ยะ
บ่ก็บ่ได้อยู่ในปอดหากมันอยู่ในวัง
ไม่บ่แม่นเขาเสกเหล็กเข้าบ่เนี่ย
หอยในหน้าอกหั้นเนาะ
<laughs>
ก็ก็บ่ได้
พี่น้องเอ้ยพวกสาวแพงเว้าไปเรื่องกันผู้ใดแนวตาบ่เห็นบ่แม่นเขาเสกเหล็กเข้าบ่ว่าซะ
บ้านย่าก็อยากมีเนาะ
บ่มีหรอกบ้านข้อยบ่มี
บ่มีบ่
มันมีมีแต่แถวสวรรค์นี่แหละ
บ่มันบ่มีนะสวรรค์
อ๋อบ้านข้อยบ่มี แต่ก็บ่มีไผสิไปใส่ข้อยโอ้ยคันว่าใส่
เงอ
จักแม่นเหล็กยังดอกว่าซะฟังเบิ่งเด้อนี่คันไปหมุกอีเตอร์คันยังเหล็กครึ่งหนึ่งว่าสิ
เออ
เออมันยังว่าเล็กอยู่
ไปได้
แต่แต่ว่าโรงหมออะไรแขวงเขาเจ้าว่าบ่
อ่ะฮอดฮอดด่านทางไทยแล้วพี่น้องเฮาก็สต็อปไว้ก่อน เดินทางมาฮอดสิบโมงบ่ประมาณ
พอแล้ว
สิบเอ็ดบ่
สิบโมงกว่าสิบ
สิบเอ็ดโมงเนาะพี่น้องพอดีสันข้าวเพล เอาอันนี้ เอาให้แน่ค่ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงทัน
จ่ายเงินก่อน กิน ลูกชิ้นทอด นี่วะเศร้าบาทแม่นบ่
ยังคือสั่งแป้งมากินนั่น
ลูกชิ้นทอด ถ้าครูบาถ้าไปทำมาอยาก มาฮอดโรงพยาบาล สิบเอ็ดโมง พอแหละประมาณ สามสี่โมงพอแหละพี่น้องผลตรวจออกมาแล้วซุมเฮาก็สิได้เดินทางกลับ รอพังผลตรวจ กับรายจ่ายเนี่ยพี่น้อง อ่าบาดนี้ เจอเซเว่นอัน ขายเองบาดนี้บ่มีคนก็ขายเป็น บาดนี้จังมาพากันม่วนอ่ะ เปลี่ยนคิวกันหยอดบาดนี้ <laughs> อยู่หน้าห้องหมอมีเซเว่นขายเอง <laughs> บ่ต้องใช้คนว่าซะ
หมอเบียร์
ใส่คอมใส่อันเครื่องอันนั้นเลยเนาะพี่น้อง เทคโนโลยีไปเลย โอนม่วน พากันม่วนพี่น้อง โอ้ยพากันม่วนลบเข้าลบออกบัดนี้ คักหลายยาคู่กับคักได้สองลบเลย <laughs> มา มาหยอดแล้วติดใจ <laughs> นี่พี่น้อง ใครอยากหยังละจำเอา ราคานี่แหละตามตามป้ายเพิ่นกดปุ๊บมันจึงปราปอนเงิน
นี่โทรศัพท์ให้โทรมา
จ่าย
แปดแปดแปดอยู่
อ่าถึงคิวปลาเมาบัดนี้ อ่าม่วน ม่วนแห้งพี่น้อง เบิดมือเบิดเว้นบ่ได้ไปไสดอกยังอยู่ในละ อยู่ห้องหมอรอผลตรวจพี่น้องเอ้ย โอ้ยคันบ่อยากก็อย่าซื้อซะมายืดล้ำอยู่
ก็มันซื้อ โอ้เฮ้ย มันคืออิหยังวะ
อิหยัง
นี่ มันแพงนะสามสิบเก้าบาท
นี่นะนี่ After you back tea หวานกับเครื่องดื่มนี่แหละ สามสิบเก้าบาท
เงินสามสิบห้าบาท
บ่ได้กิน หาเอาทำเงินน่ะ
ไม่ได้กินน่ะ มะม่วงแช่อิ่ม สินค้าหมด นะ โอ้บอกเลยเด้ เบิดก็บอกเด้
อืม อืม
เออหักเว้ย
นี่แฮมเบอร์เกอร์ก็มี
น้ำมะพร้าวเอ้ยกินกินน้ำมะพร้าวก็ได้ โซเจ็ดบาท
นี่นะน้ำด่างน้ำด่างก็แซ่บ
พอสิกินน้ำมะพร้าว เอาโซเจ็ดบาทนี่ มันถือเป็นนางแพร
เจ้ากระป๋อนสามสิบบาท
ได้คือสมอย เออกดชำระเงิน จำนวนที่สิบเจ็ดบาท
มาแล้วพี่น้องมาแล้วนี่นี่
อีหยังอ่ะ
เตรียมเตรียม เอา หันเด
ทอนเงินพร้อมอีก
อ่าบัดเฮาสิได้ <laughs> คนเฮ็ดเป็นแล้วได้กิน <laughs> คนเฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่ได้กิน จะแม่นปลาเหมาค่ะเฮ็ดบ่เป็น แน่ เฮากดออกมาบ่ได้กินเฉย
อันนี้มันน้ำ
เดินทางมาฮอดพี่น้องตอนนี้ อยู่สวรรณเขตหน้าตลาดหลักแปดพี่น้องเอ้ย อืม ไปฮอดอันห้องหมอตั้งแต่สิบเอ็ดโมง ถ้าเพื่อ แล้วเพื่อนั่นเพื่อนี่เพื่อตรวจนั่นตรวจนี่จนหกโมงแลงจนสิบแปดนาฬิกา ตอนนี้พากันขามานี่ พอดี สิบเก้านาฬิกาเลย ตอนนี้ถ่ายเคยเฒ่า <coughs> ผลตรวจออกมาเลยพี่น้อง ท่านหมอเพิ่นว่ามี
ส่งแบบหายากเขาอยู่ได้
มีก้อนอิหยังก็ บ้านเอื้อยน้องเด้อเนาะ
ก่อนน้อง
บ้านบ้านทางไทยก็เอิ้นน้องคือกันบ่
อ่าเอิ้นน้อง
มีน้องอยู่ในปอดพี่น้องเป็นก้อน
ก่อนสองจุด
ไปขึ้นรถ
หาสี่จุดหกเซนติเมตร
อะเอออีหล่ะน้องบอส
มารอบหน้า
เป็นไงลูกถ่าแม่กับถ่าป้าเบิดมือถ่าพระอาจารย์เบิดมือบ่ลูก ฮะ
ม่วนบ่อยู่เฮือนลุง
ถ่าถ่ากับแม่หล่อบ่ เออ
I don't know.
อืมโอ้ย I don't know
ไปดี
ถ่ากับแม่หล่อแม่หล่อก็มาสัมภาษณ์
ไดโนเสาร์ นี่ไดโนเสาร์
ลงกันเดนุส
สัมภาษณ์พาสปอร์ต
เดโนโซ
เด้ไดโนโซแม่นความเธอ
คอยลงไปใช้กระลงน้ำตัว
ปวดอยู่หมก
อืม ไดโนโซ
ปอด ปอดเป็นหนอง
ฝนตกออกมาแล้วมี ก้อนหนองอยู่ในปอด
แต่ยังบ่ฮู้ได้ว่าเป็นโรคตัวหยัง
แต่บ่ฮู้ว่าเป็นเชื้อหยังอีก
แม่น
แต่ยัง
ได
บ่ฮู้ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นเชื้อหยัง
บ่ฮู้เป็นเชื้อหยัง ต้องได้ไปตรวจอีกรอบไปอัน
สวัสดีค่ะพระอาจารย์หมอจิระจากมุกอินเตอร์นะคะ สรุปแล้วผลเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์น่ะ หนึ่งก็คือยังไม่ปรากฏพังผืด ในถุงลมจากการสูบบุหรี่เรื้อรังนะคะ สองนะคะสิ่งที่คุณหมอเห็นก็คือมีเรื่องของก้อนหนองนะคะก้อนหนองน่ะมีขนาดใหญ่พอสมควรนะคะเนาะซึ่งลักษณะของเขาอะนะคะ มันมันไม่ใช่ว่าเป็นพังผืดนะก้อนหนองอันเนี้ยมันเหมือน มันยังมีหนองอยู่นะคะมันยังมีหนองอยู่ มันแบบว่าอักเสบอยู่นะคะ นะ ไม่มีหลักฐานอื่นของการกัดกินอวัยวะข้างเคียง
อืม
งูตาย
โดยก้อนหนองนี้
ยังบ่มีมะเร็ง ยังบ่มีไวรัสตัวอื่นกัดกิน
อืมบ่มีเวลา
มีขนาด สองจุดห้า ถึง สี่จุดหก เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เอ่อมีความแบบว่าอักเสบอยู่นะคะ นะ ไม่มีหลักฐานอื่นของการกัดกินอวัยวะข้างเคียงนะคะไม่มีลักษณะที่คล้ายมะเร็งนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นที่เขายังไม่ก่อการกัดกินมันก็ยังอาจเป็นไปได้อยู่
ก็น่าสิเป็น
ดังนั้นในตอนนี้เนี่ยเราก็คิดถึงว่าเราน่าจะโฟกัสไปที่การพิสูจน์ว่าในก้อนหนองอันนั้นอ่ะคือวัณโรคดื้อยาหรือเปล่า นะคะนะ option ก็คือนะคะที่ประหยัดที่สุดก็คือเอาเสมหะมาตรวจ เรียงกันสามวันนะคะ
เรียงกันสามวัน
สองตรวจเลือดหาเชื้อเมลิออยด์
อาจารย์ต้องมานอนอยู่หมก
นะคะเอ่อ แล้วก็สามตรวจเสมหะพิเศษนะคะเพื่อหาว่านะคะ ดี เอ็น เอ ของวัณโรคมันกลายเป็นวัณโรคดื้อยาหรือยัง นะคะเนาะนะเพราะว่าหลักฐานการทำลายของบุหรี่เนี่ยตามพังผืดเนี่ยมันยังไม่มีนะคะเราคิดว่าท่านยังติดเชื้ออยู่อะเชื้ออะไรสักเชื้อหนึ่งอะหนองมันยังอยู่นะคะ
มัน
ท่านพร้อมจะมาตรวจอะไรยังไงเมื่อไหร่นี่ก็แล้วแต่เลย
มันก็ว่าบ่ได้เป็นหยังสูบยาก็บ่เป็นหยัง
ถ้าเป็นเชื้อเมลิออยด์เชื้อ
ถือว่าสูบยาแต่ก็บ่บ่มีบ่เป็นหยัง มันว่านะ
สูบยาเรื้อรัง
ชุบยาทำลาย
มันมันบ่มีผลข้างเคียงที่ว่าสูบยาลงไปแล้วมันสิเป็นพังผืดอยู่ในปอดหรือว่าในถุงลมอะนะ
โดย โดย
แต่ว่าปอดนี่มันเป็นหนองบ่แม่นสาเหตุย้อนสูบยา มันเป็นเชื้ออันใดอันหนึ่งเขาว่าแนวนี้เนาะ
โดย
ก็ติดเชื้อระหว่างวัณโรค หรือยากับวัณโรคอิหยังอ้อยนี่แหละอ่าสองอัน
ยังบ่ฮู้รายละเอียด
แต่ว่าก็มีส่วนที่จะเป็นมะเร็งได้มันว่า มะเร็งแบบขั้นต้นอะนะ
มันดน
เบื้องต้น เบื้องต้น
นั่นแหละ
คันเฮาคันเฮาเฮาต้องอันเฮาต้องพาหักษาเด้อค่ะอาจารย์ เพราะมันเบื้องต้นเด้
แต่ว่าฮู้แต่ว่าเป็นน้องแต่ว่าน้องหยังมันบ่ฮู้ว่าน้องเชื้อหยัง
แม่นแม่น
อ่ะพี่น้องสิขอจบคลิปก่อน พบกันคลิปหน้าสบายดี บอสงามอยู่บ่ดอกไฟนี่บอส ฮะ งามอยู่บ่บอส อันนี้เขาเรียกว่าวงเวียนอาเซียน
อาจารย์จะส่งคลิป เจ้าส่งคลิปเสียงมาให้กันหน่อยหน่อยเด้อ
วงเวียนอาเซียน
มันต้องมันได้ส่งอันนั้นนะผ่าน WhatsApp ได้มันจึงส่งได้
ว่าบ่
อ้าวข้อยส่งสิเขาส่งเข้า Facebook มันส่งบ่ได้ข้อยเคยส่ง
จริงเหรอ